มาเป็นคลิปเกี่ยวกับวากัฟ วากัฟเนี่ยสบับของการวากัฟมีทั้งหมด 3 แบบ 1 2 3 อิคติยารีหมายความว่าเลือก อิคติบารีมาจากคำว่าคอบัตคือจริงๆอ่ะมันเป็นการให้ข่าวสาร แต่ว่ามาความหมายที่แท้จริงของมัน ความหมายของคำว่าอิคติบารีในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่าอยากทดสอบความรู้ ซึ่งจะไปเกี่ยวเนื่องกับพวกเป็นแบบว่า สัญลักษณ์ของการวากัฟซะมากกว่า ต่อมา 3 ก็คืออิตติรอรี คือจำเป็นต้องหยุดไอ ปวดคอ หายใจไม่ออก อันนี้หยุด ถ้าเราหยุดในระหว่างหยุดเพราะเหตุเนี้ยดอรูรอคือจำเป็นต้องหยุดเนี่ย ก็คือจะเป็นในแบบของอิตติรอรี มาดูขยายความกันที่อันดับแรกก็คืออิคติยารี อิคติยารีหมายความว่าเลือก ซึ่งเวลาเราเลือกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4แบบที่จะออกมา ถ้าหากว่าเราเลือก ก็คือแบบตาม คือหมายถึงว่าลาฟัสแล้วก็มาอานาของมันเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วก็แบบที่2ก็คือลาฟัสเนี่ยสมบูรณ์แบบ แต่ตัวของมาอานาเนี่ยไม่ ตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไง ก็ต่อเมื่อเราเป็นภาษาอาหรับและเราเข้าใจในสิ่งที่อัลกุรอาน กำลังจะสื่อให้เรา เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ เพราะปกติเราก็อ่านตามเป็นภาษาอาหรับโดยที่ไม่เข้าใจความหมาย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะรู้แต่ละอันแต่ละอันแบบที่ชัดเจนเนี่ยต้องเป็นคนเข้าใจภาษาอาหรับเราถึงจะรู้เรื่องนี้ได้ มากันต่อที่ฮัสซัน คือลาฟัสกับมาอานาเนี่ยยังไปเกี่ยวเนื่องกับอายะถัดไปอยู่ แต่ว่าอนุญาตให้เราหยุดได้ อันนี้หยุดได้ดีด้วย อันนี้หยุดได้ยังโอเคอยู่ อันนี้ก็หยุดได้ยังโอเคอยู่ ถือว่าอนุญาต แต่ว่ากอบิคือหยุดแล้วความหมายเปลี่ยน อันนี้ไม่ควรหยุด โอเค อันนี้คืออิคติยารี ต่อมาแบบ อิคติบารี อิคติบารี ตรงนี้เนี่ยก็คืออยากทดสอบความรู้ ส่วนใหญ่จะเป็นอาลามัตของการวากัฟเสียซะมากกว่า มาดูตรงนี้ นี่ ลาม แปลว่าห้ามหยุด มีม แปลว่าจำเป็นต้องหยุดไปเขียนเอาเองนะกอลา แปลว่า หยุดดีกว่า ซอลา แปลว่า ไปต่อดีกว่า จีม มาจากคำว่าจาอิส แปลว่าฮารุส เท่ากับแล้วแต่เธอจะหยุดหรือไม่หยุด ไฮซู หยุดหรือหยุดตรงนี้ ห้ามหยุดตรงนี้ ถ้าเลือกที่จะหยุดตรงนี้ก็อย่าเพิ่งหยุดตรงนี้ คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปซีนซักตะ หยุดโดยที่ไม่เอานาฟัสเพิ่ม ประมาณนี้ค่ะ